สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลานี้ก็บ่ายสามโมงแปดนาทีนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่เจดีย์หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ Today I will take you to visit บ้านตาด Buddhist Temple in Udon Thani Province. Let's go! ภายในวิหารนี้นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ภายในวิหารนี้นะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่สวยงามนะครับ Inside this vihara enshrines the beautiful Buddha statue.
นี่คือเจดีย์ที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ วัดหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ เจดีย์ อยู่ที่วัดป่าบ้านตาด สวยงามไหม Very beautiful ไหม อากาศดีมากๆ ไม่มีแดดเลยครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ อากาศดีมากไม่มีแดดนะ ดูบรรยากาศโดยรอบเจดีย์นะครับ เจดีย์สวยงามมาก ในภายในวิหารนี้นะครับ จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนะ ตรงเนี้ยภายในวิหารเนี่ย นี่บรรยากาศเงียบสงบมากเลยครับ เนี่ยเจดีย์สวยงามไหม สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมข้างในนะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในเจดีย์นะครับ สวยงาม สวยงามมาก
พูดเล่นพูดเล่นหยุดหยุด ใช่ วันนี้ผมหยุดก่อนเพื่อนเลยวันเนี้ย
เชิญกราบอธิธาต หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อ๋อ เป็นอธิธาตหลวงตา ประดิษฐานอยู่ในมณฑปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น อธิธาตขององค์หลวงตา ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ Thank you very much for watching my video from the beginning till the end. See you next video. Thank you very much.